สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบังอร ใสงามค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมบ้านกระชายบ้านโคกกระดานค่ะ ที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สาม ค่ะ จุดเด่นค่ะ จุดเด่นของกลุ่มก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่ซึ่งเราก็จะย้อมทั้งสีเคมีและก็สีธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราก็ส่วนมากก็จะทอมือกันทุกคนค่ะ ทอมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะคะ ยี่สิบ กว่าปีได้ค่ะ ขั้นตอนแรกก็สมาชิกของเราก็จะมีกัน สามสิบสอง คนค่ะ มีทั้ง เลี้ยงเองค่ะ เลี้ยงเองแล้วก็รับเส้นไหมจากโครงการศูนย์ศิลปาชีพอะค่ะ ขั้นตอนการทอผ้าก็จะเริ่มตั้งแต่การฟอกไหมปั่นไหมแล้วก็มาใส่หงโยกค่ะ ใส่หงโยกแล้วก็จะเอามามัดหมี่มาตัดออกแล้วก็มากรอใส่โหลแล้วก็จะเป็นเป็นการทอขั้นสุดท้ายค่ะ ลายก็แล้วแล้วแต่ค่ะ บางคนก็ถนัด คนละแบบเนาะค่ะ ก็แล้วแต่บางคนถ้าชอบลายแปลกๆก็จะเป็น เป็นลายประยุกต์อะค่ะ แต่ทางเขมรที่บ้านก็จะเป็น ส่วนมากก็จะลายประมาณนี้ค่ะ จัดจำหน่ายสินค้าก็จะตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ ก็จะมีหน่วยงานของภาครัฐพาออกงาน แล้วก็จะมีคนในชุมชนนะคะ ในละแวกตำบลก็จะ เอาไปจำหน่ายแล้วก็รับไปในงานแต่งหรือไม่ก็งานพิธีการต่างๆค่ะ ก็จะมีหน่วยงานภาครัฐพาออกงานอยู่ค่ะ จะมีตั้งแต่ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมมัดหมี่ก็จะย้อมทั้งสีเคมีและก็สีธรรมชาติค่ะ ก็เหยียบมีตั้งแต่สองตะกอ สามตะกอ สี่ตะกอ แล้วก็ห้าตะกอ แล้วก็ผลิตผ้าสโรง ผลิตผ้าขาวม้า แล้วก็ผลิตผ้าคลุมไหล่ค่ะ จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ แล้วก็ผลิตส่งโครงการศูนย์ศิลปาชีพด้วยค่ะ ก็บางทีก็เป็นความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ ก็บางทีก็ตามใจลูกค้าที่สั่งมาค่ะ หรือว่าตามตลาดต้องการเนี้ยค่ะ จุดเด่นก็ เอกลักษณ์ของตำบลเนี้ยค่ะ จะเป็นป่าสนสีเขียว ป่าสนก็ส่วนมากก็จะออกมาโทนออกเขียวก็ บางทีก็แล้วแต่ช่วงนี้วันแม่ก็จะเป็นโทนสีฟ้าค่ะ คุณสมบัติของผ้าก็โดยส่วนมากก็สมาชิกก็จะทอมือ แต่ก็ก็ทอแน่นค่ะ มีทั้งกี่ทอมือแล้วก็กี่กระตุก อัตลักษณ์อัตลักษณ์จุดเด่นก็จะเป็นผ้าเนื้อดีทอแน่นแล้วก็เป็นไหมสาวมือค่ะ ไหมแท้ของสมาชิกค่ะ เลี้ยงเองแล้วก็รับจากโครงการซึ่งจะเป็นไหมของสมาชิกที่เราเลี้ยงเองนะคะ แรงบันดาลใจก็คือก็สมาชิกก็อยากจะสืบทอดประเพณีการทอผ้าของรุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะ ก็อยากจะสืบทอดวัฒนธรรมตรงนี้ไว้ในชุมชนนะคะ ให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไปค่ะ จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ ขนาดหนึ่งคูณสองเมตร โดยส่วนมาก ถ้าส่งโครงการก็จะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ แล้วก็เป็นผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ทั้งสีเคมีแล้วก็สีธรรมชาตินะคะ มีค่ะ เป็นกระเป๋าค่ะ แล้วก็อย่างผ้าถุงสำเร็จหรือไม่ก็เสื้อค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าไหมค่ะ สูตรเข้มข้นซึ่งทางกลุ่มเราก็ผลิตเอง ตอนนี้ก็กำลังขายดีค่ะ เพราะว่าถ้า ผลิตภัณฑ์ที่สีซีดหรือว่าสีเก่าเราก็จะเอามาซัก ก็มาแช่ไว้แล้วก็สีก็จะสดใสขึ้นค่ะ ก็จะได้รับผลิตภัณฑ์มาตรฐานของชุมชนค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปสีดาวค่ะ ได้รับตรานกยูงสีน้ำเงินค่ะ มีหลากหลายค่ะ ทั้งเพศหญิงเพศชายค่ะ แต่ก็จะผ้าก็จะก็แล้วแต่เนาะค่ะ บางคนก็จะชอบเป็นผ้าไหม เป็นผ้าสบาย เป็นของฝากก็ประมาณผ้าไหมมัดหมี่ก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะ อ่า ยี่สิบขึ้นค่ะ ประเภทบุคคลค่ะ ก็จะซื้อไปเป็นของฝาก แล้วไม่ก็สวมใส่เอง แล้วก็ไปไปเนื่องในงานต่างๆค่ะ เช่นงานแต่งหรือว่างานบวชเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็ชาวไทยนี่แหละค่ะ ค่ะ ก็มีเวลาออกงานโอท็อปหรือว่างานมหกรรมเกษตรเอ็กโปหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาสูงสุดเริ่มต้นที่ผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ แพงสุดก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนั้นคือเหยียบลายตะกอค่ะ ช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ เพราะเป็นช่วงฤดูเขาแต่งงานค่ะ แล้วก็ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยค่ะ เขาจะแต่งงานกันเยอะ แล้วก็ช่วงบวชเนี่ยค่ะ ต่อกลุ่มเดือนละประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ค่ะ ก็จะมีหน่วยงานของพัฒนาชุมชน มีของหน่วยงานของภาคเกษตร แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ ออกงานอยู่ที่อำเภอแล้วก็ยังต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ ก็จะมีทหารของสมาชิกโครงการศูนย์ศิลปาชีพค่ะ พาออกงานค่ะ ทางโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็คนในชุมชนที่รู้จักก็จะมาซื้อด้วยตัวเองอะค่ะ โดยส่วนมาก ปัจจุบันได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของภาคเกษตรค่ะ จะเป็นโครงการของภัยแล้ง ซึ่งเราก็มีพัฒนาชุมชน มีเกษตร มีองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ แล้วก็สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือโครงการศูนย์ศิลปาชีพค่ะ เราได้รับการสนับสนุนเส้นไหมจากตรงนั้นนะคะ ก็มีบ้างค่ะ ขายในไลน์ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็ในเพจนะคะ ก็คิดว่าจะพยายามพัฒนาให้ดีที่สุดค่ะ ให้เป็นสินค้าที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ได้รับมาตรฐานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ